เลิกติดสินบนเทวดานะคะ ใครก็ตามที่เคยขอพรแบบขอให้รวยนะคะ ขอให้รวยเบอร์ขอให้ถูกหวย ถ้าสำเร็จจะนำสิ่งของมาถวายจุดๆๆแบบนี้นะคะ ใครก็ตามที่เคยพูดแบบนี้มันจะเป็นติดกรรมทางคำพูดนะคะ หรือเป็นการบนบานศาลกล่าวแล้วเราจำไม่ได้ แต่ต่อจากนี้ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้แล้วให้เปลี่ยนเป็นการขอพรแบบนี้ค่ะ ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดชีวิตเปิดการเงินเปิดความรักเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างกรรมดีสร้างประโยชน์ต่อสังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้กับข้าพเจ้ามีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางทำมาหากิน รายล้อมไปด้วยคนดีๆ เจอแต่คนดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปไม่หมดสิ้น ร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถสร้างคุณงามความดีต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุไขนิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ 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 นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง สามารถเซฟเก็บไว้เพื่ออธิษฐานจิตในครั้งต่อๆไปได้นะคะ แชร์ออกไปเป็นธรรมทานได้ค่ะ สาธุค่ะ ส่วนใครก็ตามนะคะ ที่เคยบนบานศาลกล่าวแล้วจำไม่ได้ ไม่เคยขออโหสิกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย เคยติดกรรมทางคำพูด หรือแม้กระทั่งเคยไปร่วมสาบานกับคู่รักแล้วเราจำไม่ได้นะคะ วันที่ เจ็ด กันยายนนี้นะคะ บ้านโคตรรวยจะทำพิธีขอขมากรรมเจ็ดชั่วโคตรค่ะ ถอดถอนคำมั่นสัญญา ถอดถอนคำสาปแช่ง ถอดถอนคำสาบานค่ะ โดยมีอาจารย์พ่อท่านจันทร์ปัจจพลอาจหาร เป็นคนทำพิธีนี้ให้นะคะ มีทั้งวันที่ เจ็ด และวันที่ แปด ตรงกับวันพระ ตรงกับวันฟ้าเปิดฟ้าภัย ใครอยากเข้าร่วมพิธีนี้รายชื่อรายบุคคล ตั้งพานให้เป็นรายบุคคลเลยค่ะ ใครอยากฝากชื่อเข้าร่วมพิธีสามารถทักแอดมินบ้านโคตรรวยได้เลยค่ะ